ปัญหาอย่างหนึ่งในการใช้แจมบอร์ดนะครับ ก็คือเราจะพยายามขีดเส้น นะครับโอเคได้ตรงอยู่ครับตอนนี้เริ่มที่จะเบี้ยวแล้วครับ แล้วเบี้ยวไปเบี้ยวมาไม่ว่าเราจะเปลี่ยนปากกาเป็นอันไหนนะครับ ก็เริ่มที่จะเบี้ยวแล้ว สีอะไรก็จะเริ่มเบี้ยวแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือ เอ๊ะทำยังไงเราจะขีดเส้นได้ตรงที่สุดนะครับ เราจะมาทำอย่างไรนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ ว่าปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะครับทำยังไงนะครับถึงจะใช้การได้ นะครับ มีวิธีการหนึ่งนะครับที่จะค้นหานะครับ เราวิธีการตัวเลือกง่าย ๆนะครับสำหรับการ นะครับก็คือ กดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ Shift ค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะลองเลือกปากกาเราก็กดค้างนะฮะเส้นมาแล้วครับ ตรงแล้วนะครับโอเคนะครับ